สัญญาณแบบไหนที่ทำให้คุณตื่นตัว หรือสัญญาณที่ไม่เคยมีเสียง ไม่ใช่แค่มนุษย์ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ แต่ยังมีสัตว์น้อยใหญ่รวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกใบนี้ ต่างเจ็บปวดไม่แพ้กัน เพราะพวกเขากำลังจะสูญพันธุ์ 10 ปีที่ผ่านมา เพนกวินราชาลดลง 90% 50 ปีที่ผ่านมา เต่ามะเฟืองวางไข่ลดลง 95% ใน 35 ปีข้างหน้า หมีขั้วโลกจะลดลงอีก 30% ออสเตรเลียออกมาประกาศการสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการของหนูเมโลมี่ที่อาศัยอยู่บนเกาะแบรมเบอร์เค สาเหตุมาจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น จนท่วมที่อยู่อาศัยของมัน หนูเมโลมี่จึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดแรกที่ถูกยืนยันว่าสูญพันธุ์ อันมีสาเหตุมาจากปัญหาโลกร้อน ปี 2562 มหันตภัยไฟป่าออสเตรเลีย นี่คือเหตุการณ์ที่มวลมนุษย์ไม่มีวันลืม สาเหตุมาจากความร้อนของอากาศที่พุ่งทะลุ 40 องศาเซลเซียส ก่อให้เกิดไฟป่า และลุกลามทวีความรุนแรงจนกินพื้นที่ไปกว่า 25 ล้านเอเคอร์ เกิดความสูญเสียทั้งธรรมชาติ ทรัพย์สิน และไฟป่าครั้งนี้ฆ่าชีวิตโคอาล่าไปกว่า 8,000 ตัว นี่อาจเป็นสัญญาณไร้เสียงที่ทุกคนต้องตื่นตัว เพราะทุกเหตุการณ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น สภาพอากาศที่ไม่เหมือนเดิม ฝุ่น PM 2.5 ที่ไม่เคยหายไปไหน ทุกอย่างล้วนมีคำตอบจากการกระทำ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยกันหยุด และชะลอภาวะโลกร้อน เพื่ออนาคตของลูกหลานและสิ่งมีชีวิตที่ได้รับโอกาสอาศัยบนโลกสีเขียวใบนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก PSI สาระดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต